เอาละ รถไฟขบวนสุดท้ายจะได้ออกตัวเวลาหรือเปล่านะ เหมือนจะเป็นคนขับรถไฟนะ โอเค นั่ง มาดิ ขับรถไฟดิ โอ้ โอเค เหมือนมีเร่งสปีดด้วย ไปหนึ่งดีกว่า ชมวิว เอาละมาสถานีแล้วเบรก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  เปิดประตูรถไฟ ยังไงวะ อ๋อนี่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  ดึงคันโยกเปิดรอผู้โดยสารเข้ามา เข้ามายังอ่ะ เข้าไม่เข้ากูไปแล้วโอเคน่าจะเข้าแล้วเฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร อ๋อปิดประตูก่อน โอ้โหหมูป่าตัวเบ้อเริ่มเลย เอาล่ะสถานีนี้มีผู้หญิง น่าจะเข้ามาแล้วนะ ไป อะไรวะ กด enter เพื่อยืน มันเกิดอะไรขึ้นกับรถไฟ เจ๊แกกลัวอะไรวะเนี่ย หน้าแกอย่างกลัวเลย เฮ้ย ไฟกลับมาแล้ว เฮ้ย ทำไมแก้มมึงมีเลือดอ่ะ เอาละ สถานีที่สาม เปิดประตู เข้ามา ปิดแล้วก็ไป ค่อนข้างชิวนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเด็กมึงใครเนี่ย โอเคมาสถานีที่สี่ ไป แถวนี้มันค่อนข้าง ใครเคาะไอสัตว์ ผีมันเยอะจริงๆในป่าพวกนี้ ไอเด็ก กูว่ามึงไม่ใช่อ่ะมึงเพิ่งมาหลอกกูเองนะ โอเคอ่ะมาขึ้นมา ไอเด็ก เอ๋ไป โอเค เจ๊ผมบอล ไป อะไรเนี่ย โอ้โห เอาละอันนี้มาหืมแล้วข้างหน้าไฟไหม้ เอาขึ้นมาลูกค้า แล้วเราไปดูไฟไหม้กัน ไฟมันไหม้อะไรเนี่ย โอเคมาขึ้นมา ไปต่อ มึงเข้ามาทำไม เฮ้ยอันนี้ไม่มีใคร แต่กูก็รับไว้ก่อนคนขับรถไฟที่ดี กูเปิดรับ ไป โอ้ยเข้าอุโมงค์ว่ะจะมีอะไรในอุโมงค์ไหมเนี่ยกูว่าต้องมี จักรยาน ใครเขาแม่งมาจอดจักรยานไว้ตรงนี้ เออ เกิดอะไรขึ้น อ๋อกูลงมาดูจักรยาน โอเค กลับขึ้นรถไฟ โอ้โห เอ้ย เดี๋ยว จักรยานอยู่ข้างล่างเฮ้ยอะไร มันไปอัตโนมัติเดี๋ยว ฉากจบที่หนึ่งดวงวิญญาณทั้งหมดได้ถูกนำทางเข้าสู่แสงสว่างไปด้วยกันนี่คือจุดสุดท้ายกูรับมาทั้งหมดคือผีหมดเลยเหรอแล้วเมื่อกี้ไอ้จักรยานมันขึ้นมาบนรถด้วยจักรยานก็ผีเหรอครั้งนี้กูจะไม่รับมึงสักคนเลย ไปเลย กูปล่อยออโต้เลย เฮ้ยเอ้า โอเคจบงี้เลยฉากจบที่สี่ทับสี่ไม่มีใครถูกช่วยดวงวิญญาณที่ควรจะได้รับการนำทางถูกทิ้งอยู่คนเดียวในความมืดไอ้วิญญาณที่มันล่องหนอยู่อะถ้ากูไม่รับมันมันจะเป็นยังไงวะมันน่าจะมีวิญญาณอยู่จริงๆแต่มันเลือกให้เปิดหรือไม่เปิดถ้ากูไม่เปิดอะแบบรับตัวอื่นหมดอะยกเว้นแค่ตรงล่องหนตรงนั้น อันนี้ไม่มีใครอะฮะไปเลยช่วยไม่ได้มึงล่องหนเอง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาละเข้าอุโมงค์แล้วกูจะไม่เอาจักรยานออกด้วยกูจะพุ่งไปเลย เอาละ ไปเฮ้ยโอ้โหไม่ให้ว่ะ แล้วถ้ากูเดินไปอ่ะ อู้ เดินได้ว่ะ กูจะโดนอะไรไหมเนี่ย อะไร โอ้โหมีคนขับรถไฟแทนแม่งยึดกูเลยฉากจบสามทับสี่คนขับรถไฟทิ้งรถไฟเขาทิ้งดวงวิญญาณที่เขาต้องนำทางอะไรกำลังรออยู่ที่จุดจบของการหลบหนีของเขา โอเคครั้งนี้จะไม่รับบางคนแล้วกันคนไหนนิสัยดีกูจะรับนะคนไหนนิสัยไม่ดีกูไม่รับ กูไม่รับมึง แน่นอน มึงทำอย่างนี้กับกู เอาละมึงไอเด็ก เจอกันกวนตีน มา jump scare กู อืม กูไม่รับมึงอีกคน เจอกันเจ๊ เดินกลับบ้านซะ อุ๊ยว้าย เฮ้ยอะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็โดนซาตานหลอก ฉากจบที่สองทับสี่มีบางคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง วิญญาณที่ถูกลืมจะไม่ให้อภัย รถไฟขบวนสุดท้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด